สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการสามัคคีประชาชนประจำค่ำคืนวันศุกร์นี้ค่ะวันศุกร์ที่ 24 เมษายน พุทธศักราช 2558 ค่ะพบกับดิฉันพัชชาธนาฤกษ์และผู้ทรงคุณวุฒิ2ท่านเช่นเคยประจำค่ำคืนวันศุกร์นะคะอดีตสววรินทร์ เทียมจรัสและเภสัชกรสุวัฒน์สินสุวงศ์ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้เราจะมามองเรื่องที่อยู่ในสถานการณ์ปัจจุบันนะคะท่านผู้ชมคะตอนนี้ทุกคนก็คงจะได้มีโอกาสฟังการอภิปรายเกี่ยวกับเรื่องของรัฐธรรมนูญฉบับที่จะมีขึ้นในอนาคตนะคะตอนนี้ยังมีข้อถกเถียงกันในหลายๆประเด็นค่ะแต่วันนี้ข้อถกเถียงทั่วๆไปก็มีอยู่ในกระแสสังคมเป็นปกติอยู่แล้วแต่วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของความเป็นคนนะคะพูดถึงเรื่องของสิทธิของความเป็นมนุษย์ที่อยู่บนผืนแผ่นดินไทยรัฐธรรมนูญฉบับนี้พูดเอาไว้อย่างไรบ้างวันนี้มีหลายๆท่านอาจจะสงสัยว่าในรัฐธรรมนูญฉบับที่กำลังถกเถียงกันอยู่นี้มีคำที่สื่อไปถึงคนไทยนะคะที่เห็นชัดเจนตอนนี้ก็มีอยู่3คำค่ะก็ได้แก่คำว่าประชาชนคำว่าพลเมืองแล้วก็คำว่าราษฎรค่ะทั้ง3คำนี้สรุปแล้วไปจบที่คำว่าคนไทยหรือเปล่าหรือว่าหมายถึงเรื่องใดหมายถึงคนประเภทไหนหรือหมายถึงคนหรือเปล่านะคะเราจะมาเรียนถามวิทยากรทั้งสองท่านค่ะอาจารย์หมอมีความเห็นยังไงคะ
คือตั้งแต่แรกแรกแหละประหลาดมหัศจรรย์มาก
ค่ะ
เขาใช้ว่า เราก็เคยแต่ได้ยินประชาชนเป็นใหญ่ในแผ่นดินเนาะ
อืม
ประชาชนเป็นใหญ่ในแผ่นดิน ประชาธิปไตยประชาธิปไตยก็คือประชาชนบวกอธิปไตย
ค่ะ
แปลว่าประชาชนเป็นใหญ่นั่นแหละ คือเอาภาษาแขกไงประชาชนมาอธิปไตยประชาชนเป็นใหญ่
ค่ะ เอามาสมาสนธิ
แล้วเสร็จแล้วก็เราก็ได้ยินแต่ในรัฐธรรมนูญเขาเขียนประชาชนประชาชน มาตอนนี้มีพลเมือง พลเมืองที่บอกว่าอ้าวเฮ้ย พลเมืองนี่เป็นภาระภาระแปลว่ากำลังเมืองบ้านเมือง
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นกำลังของบ้านเมือง
อ่า
ตกลงอันนี้เป็นคนไทยอีกพวกหนึ่งหรือไง
อ่า
อันนั้น
อ่า
อันหนึ่งประชาชนเป็นใหญ่ในแผ่นดินแล้ว
ประชาชน ค่ะ
อืม
พอเป็นพระพลเมือง
เป็นใหญ่
กำลังของแผ่นดิน
ค่ะ
เฮ้ยไอ้นี่
อีกกลุ่มหนึ่งไหม
ไอ้ประชาชนที่ใหญ่ที่สุดในแผ่นดินกับกำลังของบ้านเมืองใครใหญ่กว่ากัน
อืม
อ๋อ แล้วอันนี้น่าจะใหญ่กว่าใครๆหมดเลย
ค่ะ
ราษฎร
อ่า แปลว่าอะไรคะ
ราษฎรฮะ ราช
ค่ะ
ดร
อ่า
คนของพระราชา
อืม
น่าจะใหญ่กว่าใครๆหมดเลยใช่ไหม
ค่ะ
ตกลงในรัฐธรรมนูญฉบับนี้ใช้สามอันเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็ไปหาใหญ่เลยนะผมหาใหญ่เลยนะ ไม่มีคำว่าคน
ค่ะ
ไม่มีคำคนไม่เป็นไรคนก็คือคนนี่นะ ถ้าพูดนะคนคอโอนอคนเป็นคำนามแปลว่ามนุษย์
ค่ะใช่ ใช่ค่ะเป็นกริยาก็ได้นะ
ไม่ใช่นะ มนุษย์คือคนที่ได้รับการอบรมเรียกว่ามนุษย์
อาค่ะ
ถ้าคนเฉยๆนะยัง
ค่ะ
คนเนี่ยนะก็เป็นวิสามัญนามเรียกทั่วๆไปว่าเป็นสัตว์ที่เดินตั้งฉากกับพื้น
อืม อืม อืมๆ
คิดเป็นอะไรเป็นอย่างนี้เรียกว่าคน
ค่ะ
แต่พอเป็นกริยาแล้วยุ่งเลยนะ แปลว่าการที่เอาอะไรไปหมุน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 เนี่ย
คนเป็นกริยา ค่ะ
ถ้าให้มันจะวุ่นวายเนี่ยก็ต้องไปหมุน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 เนี่ย
อืม
จนมันเลิกหมุนนะมันถึงจะตกตะกอนแล้วถึงจะใส
อืม
โอ้ แล้วเสร็จแล้วมาถึงเรื่องนี้ก็ถามคนเรียนคนร่างรัฐธรรมนูญเขาตั้งใจอะไร ตั้งใจอะไรแยกคนเป็นสามพวก
ตั้งใจอะไร เขาตั้งใจหรือจริงๆแล้วเราคิดมากกันไปเอง
ไม่ใช่เพราะเขาแยกจริงๆอ่ะ
ไม่ใช่เหรอคะ ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเขามีกำหนดด้วยนะ
กำหนดยังไงคะ
มีคนประเภทหนึ่งนะ มีสิทธิ์อย่างงู้นอย่างนี้มีคนอีกประเภทหนึ่งนะ มีสิทธิ์เหมือนกันนะ
อืม
เดี๋ยวอ่านดู
ค่ะอา
เดี๋ยวท่านสวเล่าให้ฟัง
ค่ะ
แล้วเสร็จแล้วผมต่อนิดหนึ่ง รัฐธรรมนูญฉบับนี้ เขาก็ถามกันใหญ่เลยแล้วตกลงกันยังไง เขาบอกว่าเลือกตั้งเมษาหน้า เนี่ย พรรคการเมืองสองพรรค
ค่ะ
เขาว่า ผมว่าร่างให้มันเรียบเรียบร้อยๆดีกว่านะ อีก3 ปีค่อยเลือกตั้งก็ได้
อืมเหรอคะ
อย่ารีบรีบร้อนร้อนแล้วทำรัฐธรรมนูญมาเหมือนเดิม
อา
พอเหมือนเดิมมันก็จะเหมือนเดิม
ในเรื่องอื่นๆ
เดี๋ยวนะพอเหมือนเดิมมันก็จะเหมือนเดิมคืออะไรได้นักการเมืองเหมือนเดิมแล้วก็ได้ทหารเหมือนเดิม
ค่ะ จุดประสงค์คือได้ทหารเหมือนเดิม
คือทหารเขาก็บอกว่าเฮ้ยเอ็งนิสัยไม่เปลี่ยนเลยนะเลิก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  ทหารก็มาใหม่
ก็รำคาญ
แล้วก็ร่างรัฐธรรมนูญใหม่เนี่ยใช่ไหม
อ่ะ
เขาบอกว่าเพราะฉะนั้นเอาใหม่ใหม่ ร่างซะให้เสร็จ
อืม
ให้ไม่มีอะไรอย่างนี้ เขาก็แปลว่าอะไร
ค่ะ
แปลว่ารัฐเมือง นักการเมืองชุดเก่าไม่เอาใช่ไหม
อืมนั่นแปลถึงความดีงามของนักการเมืองในยุคปัจจุบันที่คิดได้เหรอคะ
แปลว่าไม่เอาใช่ไหม ผมเพื่อนผมอยู่ข้างๆไอ้วัดอย่างนี้แปลว่าอะไรวะแปลว่าอะไรเดี๋ยวเองฟังเขาถ่ายทอดสดนะ แล้วทำไมวะ ถ้าคือมาจากนักการเมืองมาจาก พวกที่นักการเมืองมันมาถ้ามันด่าอุตลุดเลยนะ
อืมๆ
ผ่านแน่นอน ผ่านแน่นอน
ทำไมอะคะ
แต่ถ้ามันไม่ด่านะไม่ผ่าน
ทำไมอะคะ
เพราะรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะเขาร่างเพื่อจะเอาพวกนี้ออกให้หมด เขาก็ทำกติกาให้มันออกให้หมด พอ มันเป็นนักการเมืองเก่ามันอ่านถูกมันก็โกรธ เดี๋ยวมันได้อภิปรายมันด่าเละเลยก็แล้ว แต่ถ้ามันไม่ด่านะ แปลว่าถูกใจมัน
อืม
ผ่าน แต่ถ้ามันด่านะ ถ้าไม่ด่าจะไม่ผ่าน
ค่ะ
แปลว่านักการเมืองมาจะเหมือนเดิม
อ๋อ
แต่ถ้าด่า
อา แสดงว่าไม่ถูกใจ
ไม่ถูกใจแล้วก็คอยดูนะเองเอ้ยวัดเอ้ยเขาว่าบอกทำไม เดี๋ยวคอยดูนะ มันไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งหมดเลยพวกเนี้ย
ค่ะ อืม
เฮ้ยเขา5 ปีเองศาล5 ปี
นั่นน่ะสิ
เองคอยดูแต่ติ่งน้อยๆในรัฐธรรมนูญเนี่ยมันจะเขียนไว้
ติ่งน้อยๆค่ะ
โอ้โหไม่ให้เลยไม่ให้เลือกตั้งเลยตลอดชีวิตมีแกเอ้ยไม่มี เนี่ยอย่างนี้ครับ
อืม อาจารย์วรินทร์ค่ะตีความยังไงบ้าง
คือผมตีความอย่างนี้ถ้าเราดูจากตัวรัฐธรรมนูญนะฮะแล้วเราใช้คำว่าคนเนี่ยเป็นตัวตั้ง
ค่ะ
ถ้าเราใช้คำว่าคนเป็นตัวตั้งถ้าเราคนเป็นตัวหลักเนี่ยนะฮะ รัฐธรรมนูญฉบับนี้จะเป็นรัฐธรรมนูญที่เคารพต่อสิทธิมนุษยชน
เดี๋ยวคน
อืม
ถ้าเอาคนเป็นตัวตั้งไอ้คอหยักหยักคอหยักหยักเรียกว่าคน
คือ คนคือสิ่งมีชีวิตที่มีสองขาเดิน
เดิน
เอากระดูกสันหลังตั้งฉากกับพื้น
ตั้งฉาก ถ้าเขียนว่าเขียนเอาคนเป็นตัวตั้งนะฮะ
อืมอืม
รัฐธรรมนูญฉบับนี้จะเป็นรัฐธรรมนูญที่เคารพต่อสิทธิมนุษยชน
อืมอืมอืม
ค่ะ
แต่ผมดูแล้วพอเอาคำว่าคนคำว่าบุคคลเนี่ยนะมาขยายเป็นคำว่าประชาชน
ค่ะ
ไอ้นี่เพราะว่านะฮะประชาชนคือหมายว่าคนที่อยู่ในที่ชุมนุมด้วยกันอยู่ในพื้น ภูมิภาคของประเทศไทยนะ
ค่ะ
เป็นคนเนี่ยโอเคยังพอไหว
ค่ะ
อืม
พอมีพลเมืองปุ๊บ
พลเมือง
อ่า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 
นะมันก็จะมีประชาชนกับพลเมือง
ค่ะ
ไอ้พลเมืองนี่มันมีสิทธิ์มากกว่าประชาชน
อืมทำไมอะคะอาจารย์
เขาบอกว่าถ้าไม่
นัยยะอยู่ตรงไหนถึงมีสิทธิ์มากกว่า
ถ้า ในรัฐธรรมนูญฉบับนี้เขียนว่าถ้าเป็นพลเมืองแล้วคุณจะมีสิทธิ์อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นทั้งหมดเลยแต่ประชาชนก็บอกว่าประชาชนเนี่ยหมายถึงคนที่อยู่ในประเทศไทยนี้ทั้งหมด
อืม ค่ะ
แต่ไม่ใช่คนที่มีสัญชาติไทย
อ
คนที่มีสิทืธิตามรัฐธรรมนูญฉบับนี้
ม ค่ะอา
คุณได้สิทธิอย่างเดียวคือสิทธิมนุษยชนคือมีถิ่นที่อยู่มีอาหารมียารักษาโรคไอ้ปัจจัยสี่เนี่ยคุณไม่ได้แต่สิทธิทางการเมืองสิทธิต่างๆที่จะได้รับสิทธิพิเศษเช่นการเรียนฟรีอะไรพวกนี้นะ
อืม
คุณก็จะไม่ได้
อา
เพราะคุณไม่ใช่พลเมือง
ค่ะ
เพราะก้าวมาอีกปุ๊บหนึ่ง
อืม
ก้าวมาอีกปุ๊บหนึ่งมีคำว่าราษฎร
ค่ะ
น่าเออ
ราชากับ
ทำไม
เออดอน
ประชาชน
อืม
นะครับ คนในบังคับของพระราชา
คนของพระราชา
ครับว่าฮะ คนของพระราชา
อืม
อืม
ไอ้ตัวนี้เองเนี่ยนักสิทธิมนุษยชนเขาก็บอกว่าเขารับไม่ได้
ทำไมคะ
อ้าว
คนอยู่ในบังคับได้ยังไง ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
และคนที่ทั้งหมดเพราะแปลว่าถ้าราษฎรมีสิทธิ์มากกว่าพลเมือง
อืม
ก็จะกลายเป็นชนชั้นอีกกลุ่มหนึ่งทันที
อ๋อ
ฉะนั้นกฎหมายฉบับนี้ผมถึงบอกว่าถ้านักสิทธิมนุษยชนจริงๆแล้วอ่านให้ดีๆแล้วเนี่ยเป็นการละเมิด ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ เพราะคุณแบ่งคนเป็นกลุ่มกลุ่ม
อืม
อืม
กลุ่มกลุ่มกลุ่มหมดเลย
เขาไม่ได้เขียนมนุษย์สักคำ หลวงพ่อพูดเขาไม่ได้พูดถึงมนุษย์เลย
ไม่มีคำนี้เลย
ก็คนเนี่ยผมคิดว่าคนเป็นตัวตั้งไงไหมฮะ
อ๋อ
ค่ะ
อืม
คนนี่หมายความถ้าเข้าผมว่ามีการศึกมีการพัฒนา
อืม
เราเรียกว่ามนุษย์
อืม
ก็เขาไม่พูดถึงเลยแปลว่าไม่มี
ค่ะ
มนุษย์
อืม
พอถ้าเป็นมนุษย์ปุ๊บเนี่ยคุณก็จะมีสิทธิมนุษยชนทันที
คนที่ได้รับการเรียนรู้นะไม่มีในรัฐธรรมนูญฉบับนี้
ไม่มี
อืม
จึงไม่มีมนุษย์
ไม่มีมนุษย์
อืม
เราก็จะมองว่าโอเคเราจะเห็นว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้แค่มองแค่นี้ก็ยังมีปัญหาละ
ค่ะ
อืม
แล้วถามว่า เขาก็บอกว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้มันจะต้องไปเลือกตั้งเมษา
อืมปีหน้า
ทุกคนก็ต้องไปเลือกตั้งที่เดือนเมษาหมด ทีนี้ถามว่าเอ๊ะทำไมต้องไปเดือนเมษา
อืม
อืม
ทำไม
เพราะเขาบอกว่าเขาเชื่อว่าประชาธิปไตยต้องเลือกตั้ง
ถูกฝรั่งบอก
เพราะว่าอำนาจเนี่ยเป็นของประชาชนโดยประชาชนและเพื่อประชาชน
เพื่อประชาชน
อืม
ทีนี้เราก็มากลับมาดูเอ๊ะมันใช่หรือเปล่า เพราะจริงๆแล้วเพราะเราดูลักษณะของการปกครองในระบอบประชาธิปไตยมันจะมีสองระบบใหญ่ๆระบบที่หนึ่งคือมีพระราชาเป็น ประมุข
ค่ะ
เออ
นะฮะอีกระบบนี้ก็คือประธานาธิบดี
อืม
สำหรับพระราชาในสถาบันพระมหากษัตริย์นี่ก็จะเวียนกันไป โดยมีจารีตประเพณีของการปกครองในระบอบประชาธิปไตยที่มีมาสืบทอดกันมา
อืม
แต่ถ้าเป็นระบบประธานาธิบดีปุ๊บเนี่ยเขาเลือกนะ
อืม
เขาเลือกแล้วเขาเปลี่ยนได้ทุก4 ปีทุก3 ปี
อืม
อืม
ไอ้ตัวนี้ก็ถือว่าเอ๊ะตกลงแล้วรัฐธรรมนูญของไทยที่ใช้วันนี้ มันเป็นแบบประธานาธิบดีหรือแบบราชาธิปไตย
อืมค่ะ
ถ้าแบบราชาธิปไตยเนี่ย ไม่ใช่อำนาจเป็นของประชาชนนะ
ค่ะ
อำนาจเป็นของรัฐนะ
ค่ะ
แต่ถ้าเราบอกประธานาธิบดีอำนาจของประชาชนใช่ประชาชนเขาเรียกโดยตรงไง
อืม
คุณไปเลือกประมุขของชาติไม่ได้
อืม
นี่คือสิ่งที่มันแตกต่างกันวันนี้
อืม
กลุ่มนักการเมืองที่อยู่ในสภา
ค่ะ
ครับ
กลุ่มที่ถูกถอดถอนเพราะว่าไปแก้รัฐธรรมนูญเนี่ย
เออเออเออ
ที่ศาลปปชชี้มูลว่าต้องถอดถอนแต่โชคดีวันนี้ก็ไม่ได้ถอดถอน
อืม
ค่ะ
อืม
เขาก็บอกว่าเนี่ย ประชาธิปไตยเนี่ย ต้องยึดโยงกับประชาชน
อืม
ถูก
ต้องยึดโยงประชาชนแล้วก็ต้องประชาชนต้องเลือกได้
ค่ะ
ฉะนั้นการเลือกตั้งเป็นกลไกสำคัญยังไงก็ต้องไปเลือกตั้ง
อืม
ฉะนั้นถามว่าถ้าตั้งประเด็นว่าวันนี้ยังไงก็ต้องไปเลือกตั้ง
ค่ะ
ที่อาจารย์หมอพูดมาทั้งหมดผิด
อืม
ทำไมคะ ผิดยังไง
เขาตั้งทฤษฎีว่า ถ้ามันวิจารณ์มากๆรัฐธรรมนูญก็ไม่ผ่าน
ค่ะ ค่ะ
ก็จะโละมันออกไปหมดเลยทีเดียว
อา
เขาก็รู้
อืม
เขาเรียนทฤษฎีแก้เนี่ย
อืม
คราวนี้เขาเรียกอวยกันเลยนะ
อืม
เขาโอ้เห็นดีขอบคุณกรรมการยกร่างอุตสาหะวิริยะภาคเพียรอดหลับอดนอนทำร่างมาให้เราพูดเหมือนกันหมดเลยเปิดเทปมันเหมือนกันทุกคนเลย
อืม ค่ะ
แต่ผมมีข้อสังเกตอย่างนี้ผมไม่เห็นด้วยอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนี้แต่ไม่ล้มนะ
แต่ อืม ค่ะ
ยังไงไงก็จะตามใจคสช.
อืม
เพราะรู้ว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ จะใช้ได้หรือไม่ได้ไม่ต้องไปพูดเรื่องลงประชามติ
อืม
ไม่ต้องพูดเลยเพราะว่าคสช.ว่าถ้าคสช.ไม่เอาคือไม่เอาจบ
อืม
ทีนี้มันก็เลยเกิดกระบวนการอันหนึ่งว่าอวยกันไปก่อน
ค่ะ
เดี๋ยวค่อยแก้กันทีหลัง
ค่ะ
อืม
แล้วถามว่าไอ้อวยไปเนี่ยมันอวยเพราะว่า เขาอ่านเกมหรือเปล่าว่าอ้าวเขาไม่อ่านเกมเขาอ่านดวง
อ่านดวงเหรอคะ
อ่านดวงเมืองดวงโลกเลยดวงดาวนี่ทั้งหมดเลย
ค่ะ
อืม
ถ้าเอาดวงเมืองตั้ง เสาร์อาทิตย์อาทิตย์กลุ่มรักกันหมายถึงรัฐบาลอยู่ราศีเมษแน่นอน
อืม
เสาร์ราหูเล็งรักเสาไปอยู่เรือนพุธการเมืองโกหกทั้งเพ
อืมก็การเมืองก็ต้องโกหกอยู่แล้วแหม
ไอ้กันนี่ไง คราวนี้ สับขาหลอกเลย
ค่ะ
สับขาหลอกเลยคราวนี้ไม่เห็นด้วยหรอกแต่พยายามจะให้เห็นด้วยเพื่อจะให้รัฐธรรมนูญฉบับ
อืม
อืม
นี้ผ่าน
ค่ะ
จะได้ไปเลือกตั้งเดือนเมษา
เลือกตั้ง จุดประสงค์คือมองไปที่เรื่องของเลือกตั้ง
ฮะแล้วก็ถามว่า แล้วรัฐธรรมนูญฉบับนี้ ร่างอวย นักการเมืองไหมร่างอวยนักการเมือง
ค่ะ ร่างอวยยังไงคะ
คือเอาใจนักการเมือง
ยังไงอะคะเอาใจยังไง
เอาใจว่ามันเอาอย่างนี้ถึงนี้ นักการเมืองเนี่ย
อืม
สองขั้ว ขั้วหนึ่งว่ารัฐธรรมนูญ40น่ะดี
ค่ะใช่
อืม
อีกขั้วหนึ่งว่าเฮ้ยไม่ใช่50ดี
อืม
อืม
ฉะนั้น คนที่เขาร่างรัฐธรรมนูญคราวนี้เขาเอารัฐธรรมนูญ40รัฐธรรมนูญ50เป็นตัวตั้ง
ค่ะ
และเอาเนื้อหามาทั้งหมด 60% ของรัฐธรรมนูญ2ฉบับ
เอามารวมกันผนวกรวมกัน
เอามารวมกันมา merge กัน
อ๋อ
ฉะนั้นรัฐธรรมนูญตอนที่เริ่มนะเริ่มเขียนเริ่ม ลงเสา
ค่ะ
เริ่มทำโครงสร้างของบ้านเนี่ย
อืม
เขาเอารัฐธรรมนูญ40 50เนี่ยมารวมกันเห็นโครงสร้างแล้ว
เมื่อวานนี้เขาเชิญไปกินข้าวด้วยกันแล้ว
ค่ะ
เมื่อวานน่ะ
ไม่อาจารย์หมอเขายังไงเขาต้องเชิญ
ไม่เขาไปกินข้าวด้วยกันแล้ว
ใช
แล้วทำไมอะคะ
่
แล้วก็รู้ไหมว่าเขาว่ายังไง
ฮะ
เขาว่าถ้าเองนิสัยดีอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้ปฏิวัติแล้ววันนั้นน่ะ
อืม
วันนั้นเองโอ้โห เขาบอกแล้วไงเฮ้ยมีคุยกันดีๆไม่ได้ไงตกลงไม่ได้ตกลงจะออกไม่ออกไม่ออกไงกูไล่ออกใช่ไหมแต่เมื่อวานเนี้ยนั่งอยู่บนโต๊ะเดียวกันเลยนะ
ค่ะ
คือ
เขากะว่ามันต้องทะเลาะกัน
ไม่หรอกครับไม่ทะเลาะ
เฮ้ย มันยกมือไหว้ยิ้มแย้มแจ่มใส
ไม่ทะเลาะ
เอ้า
ก็ราหูเรือนพระเรือนภูเรือนภู